เกมเรียงลำดับภาพเหตุการณ์การเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากที่ให้เด็กๆเนี่ยหงายภาพให้หมดก่อนค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าภาพไหนเนี่ยควรจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันดับที่หนึ่งเลย หยิบเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นอันดับหนึ่งไปไว้ที่มุมซ้ายสุดนะคะ ต่อไป ต้นไม้ค่อยๆเติบโตขึ้น สองภาพที่เหลือค่ะ ภาพนี้ต้นไม้ออกดอก ภาพนี้ต้นไม้ออกผล ภาพไหนน่าจะเกิดก่อนคะ ก็จะต้องเป็นภาพนี้นะคะ ต้นไม้ออกดอก แล้วก็ดอกเจริญเติบโตกลายเป็นผลนั่นเอง เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เกมเรียงลำดับภาพเหตุการณ์การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ สำหรับเกมที่เด็กๆจะต้องเล่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบเกมนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์ จากที่ต้นไม้เนี่ยจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไรก่อน แล้วก็ค่อยเจริญเติบโต โตขึ้น โตขึ้น เมื่อเด็กๆเรียงภาพตามลำดับเหตุการณ์เสร็จ ให้ส่งมาให้ครูดาว ครูนก แล้วก็ครูโบรับชมด้วยนะคะ